เปิด เฮ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
หยิบพี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับอ่ะได้ครับ แม่จับแล้วนะ อืดออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่ใส่ในนี้
โอ้ยตัวใหญ่มาก
ใส่นี้
ตัวใหญ่มากเอาใส่กระป๋องเลยใส่กระป๋อง
ไม่มีหรอก
อ่ะแม่เราช่วยแม่ช่วย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อุ้ยนี่ไง
ฮะ
ตัวเบ้อเร่อเลย
มา
เอาหยิบเอาไปใส่กระป๋อง เอาไปใส่กระป๋อง โอ้ยทุกคนเลยสิโอ้ย
สวัสดีครับวันนี้พวกเรามาจับหอยทากครับ
ค่ะจะมาจับหอยทากเพราะว่า
อยู่นี่ครับ
ในสวนน่ะมีเต็มเลยไหนไหนไหนแม่ดูสิ
นี่ไง
ไหน
ดูดิ
โอ้ข้างในนั้นเนาะโหตัวใหญ่ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ เอาหนูเปิดหน่อยหนูเปิดหน่อยหนูเปิด เฮ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
หยิบพี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับอ่ะได้ครับ แม่จับแล้วนะ อืดออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่ใส่ในนี้
โอ้ยตัวใหญ่มาก
ใส่นี้
ตัวใหญ่มากเอาใส่กระป๋องเลยใส่กระป๋อง มีปะมีปะ
นี่
ไหนไหนไหน
ไอตัวเล็ก
ไหนไหนตัวเล็กเจอยัง
นี่เนี่ยเนี่ย
ไหนแม่มองไม่อ๋อนั่นไงตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอ่ะฟุกแวกไว้ก่อน ฟุกแวกไว้ก่อนนะแม่หยิบแล้วนะ มาแล้ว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  ฟุกวางแล้วนี่ดูกระป๋องนี่ อยู่ในกระป๋องนี่นะคะตัวเล็ก ได้ตัวเล็กมาด้วยมาดูต่ออีกฟุกตรงนี้มีอีกเปล่า
เห็นไหม
ตรงนี้มีอีกเปล่า
นี่ไงนี่ไง
ไหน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 
นี่ไงตัวเล็กนี่แกะ
ไหนไหนไหนโอ้ยตัวเล็กเอาฟุกจับไปมาจับใบจับใบก่อนจับใบ
เอ๊ะ
เอาใส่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 กระป๋องไป
นี่ เอามาก่อนนี้
วาง วางวางไว้วางไว้มาต่อมาต่อมาเร็ว
วางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนนะ อ่ะเปิดดิฟุกเปิด เปิดมีไหม เปิดมีไหม
ไม่มีไม่มี
มีไหมเอาฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยเปิดฝั่งนี้ เปิดให้แม่ดูสิ
ไม่มีหรอก
แม่เราช่วยแม่ช่วย ฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ อุ้ยนี่ไง
ฮะ
ตัวเบลอเลย
มา
เอาหยิบเอาไปใส่กระป๋อง เอาไปใส่กระป๋อง โอ้ยทุกคนเลยสิโอ้ย โอ้ยหลายตัวเลยเอามาดูอีกดูอีกดูอีกลูกมา ไหนไหน นี่ไงแม่เจอตัวเล็กแม่เจอตัวเล็กนี่มันไม่ได้มันเล็กเกินไปเอากระป๋องมาให้แม่มา นี่ตัวเล็กค่ะ
นี่อยู่นี่ อุ้ยมันเริ่มขยับตัวแล้วเนี่ย
โอ้ยนั่นไง
ขยับขยับ
ไปดูต้นอื่นกันเถอะหยิบกระป๋องมา
ไอตัวนี้
ไป ไหนลูกไหนวางก่อนอุ้ยมันคายต้นตัวอะไรมาอุ้ยกูเอามือออกก่อนอย่าไปจับ เนี่ยมันคายตัวอะไรมันได้มาหลายตัวเลยมันคายตัวอะไรมาป่ะน่ะ นี่หอยทาก
ปล่อยขี้มันมา
อย่าไปจับนะมันมีสิ่งสกปรกปะ กูเดินไปดูต้นอื่นด้วย ต้นอื่นมีอีกไหม นี่มีไหม ต้นอื่นมีอีกไหม มันจะมากินผักของคุณยายป่ะ คุณย่าป่ะ เดินไปดูหน้าบ้านจ้า มีป่ะลูก ดูตรงต้นไม้อีกทีดิลองแหวกแหวกดูสิ หนู
จิ้งจอกนี่
จิ้งจกเหรออะลอง
จิ้งจอกนี่นะ
แหวกตรงที่เดิมดูสิมีอีกป่ะ ลองแหวกที่เดิมดูสิ
เหมือนกันหน่อย
อ่ะแม่เปิดให้
มีไหม
เดี๋ยวก่อนแม่แหวกดูก่อน
ทางนี้นะ
แหวกที่เดิมเผื่อมันมีหลงอยู่เนาะ ทางเนี้ยทางเนี้ย นี่มันหัวมัน ไหนดูดิ วันนั้นแม่ว่ามันเยอะแยะเลยนะ มันหายไปไหนหมดเนี่ย มันแอบได้เหรอลูก
แอบได้มันแอบตามดินน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่มันแอบตามดิน มันขุดขุดขุดอ่ะ
ใช่แล้วมันขุดได้เหรอลูก
ขุดขุดเอ้ย
อะไรเหรอลูก
นี่
มันคือลูกหอยทากใช่ป่ะตัวเมื่อกี้
ใช่ลูกหอยทาก นี่
พวกต้นนี้ต้นนี้ดูยัง
ต้นนี้
ดูยัง
ยังได้ดูเลย
ดูมีไหม
ไอ้ต้นนี้นะ
มีไหมไม่มี เอาฝั่งนี้
เนี่ย
ไม่มี มีไหม สอง
กูมันกัด
ใช่เหรอมันกินต้นนี้เหรอลูก
ไอ้มันเดินมากินไง
อ๋อมันเดินมากินต้นนี้ด้วยเหรอ
ใช่เลยขาดเลยแหละ
ใช่เหรอขาดเลยไหนขาดไหนแม่ดูดิ
เนี่ย
อ๋อขาดเลยเหรอลูก
สรุปฟุกได้แค่นี้ครับ
ไหนครับ
เนี่ย
ไหนดูสิโอ้เลยอุ้ยกิ้งเลยได้แค่นี้เนาะเอาละฟลุ๊ก bye bye ท่านผู้ชมก่อน ฟลุ๊คครับ bye ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา ย
อย่าลืม อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ
โอ้ค่ะ และแล้วเราก็จะเอาไปปล่อยนะคะไม่ฆ่านะคะไปปล่อยข้างนอกบ้านนะคะ